แถลงข่าวลือออกเดท YG Entertainment แถลงข่าวลือครั้งแรกปมข่าวลือ ลิซ่า BLACKPINK ออกเดทกับทายาทมหาเศรษฐี เฟรเดอริก อาร์โนลต์ หลังจากที่เป็นกระแสฮือฮาในโซเชียลมีเดียเมื่อมีการแพร่ภาพลิซ่า BLACKPINK หรือลิซ่าลลิสามโนบาลในเวลาพักผ่อนสุดชิลกลางเมืองปารีสโดยในภาพมีชายหนุ่มคนหนึ่งร่วมเฟรมอยู่ด้วย ซึ่งก็คือเฟรเดอริก อาร์โนลต์ เฟรเดอริก อาร์โนลต์ทายาทมหาเศรษฐีเครือแบรนด์หรู ซึ่งงานนี้ทำเอาเหล่าบลิงต่างสงสัยกันยกใหญ่ว่าสถานะหัวใจของสาวลิซ่าตอนนี้ว่าเป็นอย่างไร ก่อนที่ล่าสุดลิซ่า BLACKPINK ได้ปล่อยภาพชุดบิกินี่สุดเซ็กซี่ระหว่างการเดินทางท่องเที่ยวที่กรีซแถมมีการเทียบภาพช็อตต่างๆ จนเป็นที่จับตากันว่าไปกับครอบครัวของเฟรเดอริก หรือไม่ ล่าสุดเมื่อวันที่ 12 สิงหาคม 2566 สื่อดังเกาหลีใต้นูเซนได้เสนอข่าวอ้างถึงตัวแทนของ YG Entertainment ว่ามีการแถลงครั้งแรกว่า เราไม่สามารถยืนยันข่าวการออกเดทของลิซ่าได้ ซึ่งคำตอบนี้มีความเป็นไปได้ 2 ประการคือ 1 ลิซ่าต้องการให้เรื่องชีวิตรักของเธอเป็นเรื่องส่วนตัวหรืออย่างที่ 2 ข่าวลือนี้ไม่เป็นความจริง ทั้งนี้ทางต้นสังกัดสามารถยืนยันเรื่องการออกเดทของสาวๆสมาชิก BLACKPINK คนเดียวนั่นก็คือจีซู ส่วนสมาชิกวงคนอื่นๆ เจนนี่ และโรเซ่ คำแถลงที่เผยแพร่ออกมานั้น ใช้คำตอบเดียวกันว่า ไม่สามารถยืนยัน แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องรอเอกสารคำแถลงจาก YG ครั้ง อย่างไรก็ตามหลายสื่อต่างจับตาถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่ไม่น้อย เนื่องจากเฟรเดริก อาร์โนลต์มีโปรไฟล์ไม่ธรรมดาจริงๆ เขาเป็นเศรษฐีชาวฝรั่งเศส อายุ 28 ปีมีความสามารถพูดได้ถึง 4 ภาษาคือฝรั่งเศส อังกฤษ เยอรมัน และอิตาเลียน เป็นประธานกรรมการบริหารของแท็กวอตแบรนด์นาฬิกาสุดหรูหนึ่งในแบรนด์ตัวท็อปของวงการนาฬิกา และเป็นทายาทของเบอร์นาร์ด อาร์โนลต์ เบอร์นาร์ด อาร์โนลต์ ประธานกรรมการบริหารของอาณาจักรที่มีจำนวนแบรนด์ในเครือมากกว่า 70 แบรนด์